ได้ครับ นี่ใส่ไข่เข้าไป เอาคำเต็มๆครับ กรอบมากครับ วันนี้เรามากินผัดไทยมรดกโลกครับ ของอำเภอบ้านไร่ เปิดได้สัปดาห์ที่2
ครับ
จากโควิดเนาะ นี่ใส่ไข่เข้าไป หอมแล้วครับ ห่อไข่ เรียบร้อย เท่าไหร่นะครับเนี่ย
30 บาทครับ ครับ
ครับผม30 บาทครับส่วนเครื่องปรุง ผักก็หยิบตรงนี้ได้ตามใจชอบ มาเติมเครื่อง ตามใจชอบครับ
ที่ไปขายตลาดนัดไอ้นี่หรือเปล่าคะ
ครับ
ที่ทับหมันเคยไปไหม
เคยครับผม
พริกป่นสักหน่อย
วันเสาร์อะนะครับ
ใช่
ช่วงที่ตลาดยังไม่เปิดเราก็ไป
มะนาว
ใช่ครับ
สักซี่ ถ้าเราคนชอบวุ้นเส้นไม่ใช่ครับ ชอบถั่วงอก ผมก็พูดไปผิดไปครับ
เอ๊ะไปซื้อผมทีเห็นเปล่า
ถั่วงอก นี่ครับผมชอบ
เฮ้ยหัวหนึ่ง20
นี่
บาท
กุ้ยช่าย ปึ๊บ อากาศโดยรอบที่เรามากิน ผัดไทยมรดกโลก นี่แหละครับ มาเซิร์ฟกันเลยครับ อาหารเช้ามื้อนี้30 บาท แจ๋วครับผม นี่เลย ทำเต็มๆ นี่ก็ ผักสด ครับพอดี สายเข้าก็เลย ถ่าย ติดขัดไปหน่อยครับมากินกันต่อ กับบรรยากาศโดยรอบ ร่มรื่นครับใต้ต้นไผ่ อร่อยมากครับผม เอาคำเต็มๆครับ อัดไปเลย กรอบมากครับ อร่อยจนเหงื่อออกครับ จัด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  ร้านเขาจะมีก๋วยจั๊บด้วยนะครับผม พอไม่ใส่แว่นแล้วมองไม่เห็น